คุณผู้ชายคะ ถ้าหากว่าตอนนี้คุณมีผู้หญิงที่ดีรักคุณอยู่เสมอ เวลาที่คุณมีปัญหา เธออยู่ข้างๆคุณเสมอ เธอรักคุณคนเดียวนะคะ อย่าได้เพิกเฉยผู้หญิงแบบนี้ อย่าได้ละเลยผู้หญิงแบบนี้ เพราะผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่หายากมากๆ เป็นผู้หญิงที่แรมากๆเลยนะคะ การที่เรามีผู้หญิงแบบนี้ มีผู้หญิงที่ดีอยู่แล้ว เราควรเอาใจใส่เธอให้มากๆนะคะ หนุ่มๆหลายๆคนติดเพื่อน เข้าใจนะคะว่าคุณติดเพื่อน แต่การที่เราติดเพื่อนมากเกินไป มันทำให้ความสัมพันธ์ของเราแย่ลง ดังนั้นต้องกลับมาถามใจตัวเองนะคะว่าใครที่อยู่กับคุณในเวลาที่คุณมีปัญหา เพื่อนคุณหรือว่าแฟนคุณ เพราะคนที่อยู่ข้างๆคุณเสมอ ไม่ใช่เพื่อนนะคะ แต่คือคนที่รักคุณสุดหัวใจก็คือแฟนสาวของคุณนั่นเอง หันกลับมาดูแลเธอก่อนที่คุณเนี่ยจะเสียเธอไป และเธอจะไม่หันกลับมาอีกเลยค่ะ